เป็นอีกหนึ่งซีนหวานสุดโรแมนติกต้อนรับวาเลนไทน์โดยเฉพาะเมื่อผู้กำกับพี่คิงสมจริงเอาใจติ่งโป๊ปมิวสุดพลังพาย้อนรอยคุณชายประวรรุษให้ได้ฟินตัวเป็นเกลียวกันอีกครั้งในละคร Rak Ok Rit งานนี้คุณชายเอ้ยนายโจนักสืบตัวซวยควงวานิสามาดินเนอร์กันออกหน้าออกตาแบบไม่แคร์สื่อก่อนจะเซอร์ไพรส์ขอเต้นรำตาสบตามือจับมือกอดกันแน่นใต้แสงเทียนคลอด้วยเสียงไวโอลินสวีทเกินบรรยายค่ะหวานซะจนน้ำตาลขึ้นจอกระแทกใจติ่งกรี๊ดกันสลบไปเลยใช่ไหมล่ะ
อันนี้ก็เป็นซีนที่โรแมนติกที่สุดในเรื่องของเราแล้วแหละ
เขินมันแบบขำไงเวลามันแบบใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมก็เขินจริงๆก็วันนี้ยอมรับว่าเขินแต่ว่าอุปสรรคก็คือหายใจไม่ออก เก่งยืนเก่ง
เพราะว่าตอนที่อยู่ใกล้กันมากๆแต่ละคนกั้นหายใจสุดฤทธิ์ไง
ตอนแบบจุ๊บหน้าผากก็แบบเหงื่อมิว มิวเปียก อย่างนี้จริงๆในใจผมนะ แล้วคิดดูต้องแสดงว่ารักอะเดี๋ยวไปดูในละครแล้วกันนะว่าออกมาเป็นไง จะเนียนมากแต่ว่าในใจคิดอย่างนั้นก็คิดว่าไม่ผิดหวังครับฝากแฟนๆติดตามด้วยนะครับ Rak Ok Rit